จะจบแล้วผมเชื่อว่าเกมนี้จะจบแล้วทำไมเชื่อบ่อยอย่างวะเชื่อเยอะไม่ดีอะเนี่ยผมมั่นใจมั่นใจไปเลยฟัน ผมมั่นใจว่ามันจะจบแล้ว มันคงไม่ให้ผมทนทุกข์ทรมานไปมากกว่านี้แล้ว กับการนั่งพูดคนเดียวเนี่ย เพลงมันบิวขนาดนี้มันต้องจบปะ go ปุ๊บปุ๊บ นั่งบ่น ผมว่าไอเดียเกมนี้ก็ดีนะแบบว่าเป็นน่าจะเป็น post apocalyptic นะครับก็คือเป็นโลกหลังจากเขาเรียกว่าอะไรหลังวันสิ้นโลกอะไรประมาณนี้ซึ่ง ก็มีการใช้นวัตกรรมอ่ะบลาบลาลงลง ดูดดูดก่อน ดูด ก็มีการใช้นวัตกรรมแปลกใหม่ที่ เหมือนกับว่าเป็นการแนะนำให้เรารู้จักนวัตกรรมใหม่ๆของ ของเนื้อเรื่องของเกมครับแต่ว่า เออ มันไม่มันไม่ไปวะ ก็ได้เห็นว่าเกมนี้ใช้ ใช้ mechanic ในการเดินทางแบบนี้อะไรเงี้ยในเนื้อเรื่องของมัน ชนอีกแล้ว ล็อกเหรอ ต้องไปต่อปะ โอ้ต้องชนเลยเหรอ ก็นั่นแหละครับก็คือให้เห็นว่านั่นเป็นโลกในอนาคตของของเขานะครับผมไม่รู้ว่าอนาคตใคร มีเรือด้วยวะไม่รู้ย่อยเลยแล้วกัน ฮ่าฮ่า อืม อืม ครับ เราเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงมากตอนนี้ ตกอีกแล้ว เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ หลบฝนหลบฝน ลูกเห็บนี่หว่า เฮดโดถ้าหลอกไปนี่เราลำบากอะเนี่ย นึกว่าเกมจะจบแล้วไม่จบครับ ไอ้บ้าเอ้ย หลอกไปไม่ได้ ออกไปเราโดนลูกเห็บตกใส่เรือเราจะพังเรือเหรอไม่ใช่รถเหรอเฟรมไคเซอร์จะไม่ให้นายพังหรอกนะ รอได้ไหมครับเนี่ยหรือต้องหรือว่าเราต้องเราต้องทะลุไป คือเราจะไม่ต้องรอหรือว่าเราทะลุ ถ้าทะลุก็ทะลุได้นะ แต่น่าจะพังนะ ผมว่าเราต้องไปว่ะ เราไม่สามารถอยู่เฉยๆได้ว่ะ ไป เรือเราจะเรือเราจะไม่พัง เรามีอุปกรณ์ซ่อมเยอะ เชดโด ไม่พังก็แย่แล้ว ห้องไหน ห้องนี้ ทำไงอ่ะ ซ่อมสองก่อนสองก่อน โอ้ยไฟไหม้ โอ้ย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  โอ้ย ขึ้น อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจาน จานเข้าไปก่อน จาน อีกนิดเดียวจาน เบรกเบรกเบรกโอ้โหเชดโดหลอนจริง ไม่ได้ เออ ไปไม่ได้ ของจริงว่าไปไม่ได้หลอนมากบ้าเอ้ย ใครจะไปก็ไป มันไปไม่ได้ ซ่อมก่อน โอ้โห แต่มันซ่อมยังไงอันนั้นข้างบน เฮดโดหลอนจีเลย ทุกเหตุ ผมก็ผมคาดว่าหวังว่า <laughs> เดาอีกอะ สายเดาเว้ย ไม่พังอ่ะไม่หายจ้ะ ต้องซ่อมให้มันหายกันครับ หวังว่าข้างหน้าเรา เราจะไม่เจออะไรที่แย่ไปกว่านี้ครับขอให้มีทาง ว่าแต่ห้องนั้นมันซ่อมยังไงอะ นี่อ๋อโอเค เรียบร้อยน่าจะอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดแล้วของรถเรา เติมกันครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปข้างหน้าดูครับน่าจะไปได้ อีกหน่อยนึง หมดยัง แล้วป่ะ หมดแล้วไหม หมดแล้วยัง ปวดหัวเลย เจอแบบนี้ ต้นไม้ผมว่าผมอยู่ต้นไม้โอ้พ้นอยู่แล้วพ้นอยู่แล้วไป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 แล้ว ปู้ เดี๋ยวต้นไม้ อู้ แต่ว่าสิ่งที่มีคาร์บอนน่าจะให้พลังงานได้เยอะกว่านะ ลูกเห็บนี่เป็นอะไรที่อันตรายจริงๆครับ ก็เรื่องจริงด้วยนะสำหรับ สถานการณ์จริงลูกเห็บก็ถ้ามีพายุลูกเห็บก็ควรจะหลบนะครับอย่าออกไปโดนนะอันตรายหัวตกใส่หัวหัวแตกนะ จะเปิดเครื่องดูดไปทำไมถ้ามันมีไม่มีของให้ดูดฮะฮะ ไหนของให้ดูดมันมีไหมเนี่ย หิวน้ำ เติมก่อน เอ้า เอาอีกแล้ว เครื่องจะพังอีกแล้ว อยู่ดีๆเครื่องก็จะพัง ลงไป ปิดนี้ก่อน โอเค น่าจะต้องไปข้างบนนะครับไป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 เรา ดูเห็นผมก้มหน้าห้องจะบ่อยใช่ไหม ว่ากล้องนี้สูงไปหรอแต่นี่คือมันติดมุมมานะอันนี้ไม่ได้ละลงไม่ได้ละ ไป อะ เป็นลิฟต์นี่ว่ะบ้าให้ตกใจนะเป็นหลุม เป็นเกม puzzle นะครับก็นั่นแหละเราต้องผ่านไปให้ได้ อะไรอ่ะ ฮะ ฮะ ว่าข้างหลังต้องจะต้องใช้งานใช้ประโยชน์จากข้างหลังก่อน ไปไปดูกัน มืดจังอะ โอ้ ไฟเหรอ โอ้เทมาแล้ว ถ้าเราไปข้างหน้าใช่ปะ เดี๋ยวเนี้ย นะผมว่าผมเข้าใจถูกอยู่ว่าเราต้องใช้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนใส่ถังน้ำมัน เราจะได้ไปต่อได้ จะได้จบสิ้นจบภาระกับเกมนี้สักที เสียงดังเงี้ย ไม่ได้อีก ว้าวไปแล้ว ไหนต่อครับ ออกแน่เลย โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้น ได้ถังแก๊สมาเพิ่มถังหนึ่ง อ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึงดึงดึง ไปเลยเฟรมไคเซอร์ผมควรจะเปลี่ยนอย่างอื่นนะผมควรไม่ควรจะเรียกเฟรมไคเซอร์เลย อ่ะ ไม่อยากวิ่งชนอะเดี๋ยวมันฟรี ไป ไปได้ เดินหน้าเต็มกำลัง ปวดคอ <laughs> เป็นอะไรเยอะแยะปวดนู่นปวดนี่เอ้ยอย่าไปชน มันล็อกล้อนี่ไม่ชนหรอก เอาแล้วโว้ย ขึ้นแล้วครับ ได้ไปต่อ คุณได้ไปต่อ มีความรู้สึกมีความรู้สึกว่าเราต้องเติมน้ำมัน เลย บึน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 ไปสิ เฮ้ยอย่าเบรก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 ว้าวเบรกเบรกเบรกไม่ได้ไม่ได้ของมีค่า กลับมานี่ เฮ้ย ของมีค่าครับ ไม่เอาไม่ได้จริงๆ ถึงไหม ถึงแหละ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ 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 ห้ามพลาด น้ำมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ โยนทิ้งโยนขว้างไม่ได้ ยิ่งเห็นยิ่งต้องเก็บ ใช่ไหม ไปกันต่อ โห ไปต่อ ไปต่อ กระแทกไปทีนึง ไป เออ บายครับ เป็นเกมที่มืดจริงๆนั่นแหละนะ มีให้ดูดสองอย่างเนาะ แล้วก็ ต้องมองเพ่งมอง ไม่เห็นอะไรเลย ไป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 จะจบไหมเนี่ยวันนี้ กี่โมงแล้วครับ สองทุ่ม โอเค ได้อยู่ เหมือนกับเกมมันยื้อผมอะครับ จริงๆ มันควรจะจบแล้วเว้ย แต่มันยื้อดิ ก็ ล็อกเลย ล็อก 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 ล็อกเดี๋ยวนี้ไป มา ลงมาแล้ว ทุกคน ลงมา ลงมา เฮ้ย มาไงน่ะ ดีในถังน้ำมันมันไปติดอยู่ข้างบนนี่หว่า ไป เต็มสปีด เปิดทั้งใบเรือทั้งเครื่องเลยครับตอนนี้ เร่งความเร็ว ไปสิ เออ คุณน้ำพุ ปู สุดแจ๋วเราเราไม่เปลี่ยนล้อหลังเหรอทำไมเราเปลี่ยนแต่ล้อหน้า speed นี้มันไปได้แค่นี้ใช่ไหมไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเนาะ easy game ว่ะ มันจะชนอะไรปะไม่ ไม่ชนก็ไปต่อสิครับ go ถ้ามันต้องให้น้ำมันเราเพิ่มเว้ยมันโคตรไกลเลยแล้วมันก็ให้เป็นให้เป็นลมด้วยเผื่อเผื่อแบบว่าเราน้ำมันแล้วเราไปไม่ไม่ถึงอยู่ดี ว้าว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  ขึ้นเนิน เขาบอกให้เบรกอะครับ ไปต่อดิ ผมอยากลองว่ะ ชนปั้ง ผมอยากลองว่ะมันต้องลองปะวะ จริงด้วยว่ะ <laughs> ใส่แก๊สไม่ได้เครื่องเต็มแต่ว่าน้ำมันระเบิด ชน เออเอออะ ไม่ ซ่อมดีกว่า หารอก็ซ่อม เครื่องพังนะครับ ซ่อมก่อนซ่อมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อ อย่าบอกว่าเกมนี้ไม่จบจริงดิ เกินไปแล้วจาน น้ำมันเราหมดแล้วนะครับตอนนี้ เอ๊ะ แปลว่าเราจะต้องชนมันไปครับอย่างเงี้ยดูทรงแล้วน่าจะใช่แล้วแหละ ด้านหลังเรายังดูดอยู่ใช่ปะ กระตุ้น กระแทก กระแทกมัน ข้างหลังเราข้างหลังเราอู้อู้ ข้างหลังเราดูดอยู่ใช่ปะ เอ๊ะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรแวบๆมันกับเครื่องมันให้เราหยุดตรงนี้ครับเราต้องลง โอเคลงก็ลง ไป let's go โอ้ อ่าโอเคเขาจะเข้าใจละ ต้องถอยรถ แอบไปอาบน้ำแป๊บครับได้ครับอ่าบอกคราวนี้ไม่ต้องเรียกว่าแอบครับ <laughs> ไปอาบน้ำโอเคครับไปอาบน้ำ อ่ะ อืม แปลว่าเราต้องเข้าไปเหยียบมันหรือเปล่า ลองดู <coughs> เราต้องเป็นคนที่โดนหนีบ อี เปิด อุ้ย อืมงั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือต้อง เดี๋ยวขอดูก่อน อ่าไปข้างหน้าครับ โอเค อีกอีก พอปะวะ